แท็บเล็ตจาก realme ใส่ซิมโทรออกได้ พกง่าย น้ำหนักเบา แบตดี ซี พี ยู ดี ต้องตัว realme Pad mini ผมที่พีทำการสั่งซื้อมาจาก Shopee ผมพีซื้อมากับ rate ประมาณ สามพัน กว่าบาทครับ ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ราคาบอกเลยว่ามันดีจริงในการใช้งานครับ วันนี้พี่จะมาผมรีวิวว่าเฮ้ยหลังจากใช้งานเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้มันเป็นไงบ้างครับผมจะรีวิวอย่างตรงไปว่ามันเป็นไงบ้างในการใช้งานกับประสบการณ์ในการใช้งานเรื่องเสียงเพลงเรื่องกล้องมันเป็นไงครับผมพี่ขอรีวิวให้ดูเลยว่าหลังจากที่พี่ใช้งานมันเป็นไงบ้างในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมในการใช้งานล่าสุดพี่อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดผมแต่เสียดายมันเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะผมในการใช้งานแต่บอกตรงเลยว่าพี่ในการดู YouTube ในการดูหนัง Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ก็เพียงพอในการใช้งานแน่นอนครับผมในส่วนผมตัวนี้ผมหน้าจอคือหน้าจอแบบ เอช ดี Plus ครับสำหรับพี่อะน้ำหนักมันเบาครับมันพกพาง่ายหน้าจอเป็นหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้วบอกเลยว่าหน้าจอมันกำลังดีมากครับในการถือในการจับอ่ะกับตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มมากครับ สามพัน กว่าบาทครับช่วงโปรโมชั่นของ Shopee มีวันที่สามเดือนสามหรือว่าวันที่สิบห้าเดือนสอง ยี่สิบห้าเดือนสองหรือว่าวันที่แบบสี่เดือนสี่ครับเพื่อนๆไปกดลองสั่งซื้อดูครับผมเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้ผมมีหลายคนถามมาเยอะว่าว่าซื้อที่ไหนครับเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้เลยนะครับนี่ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้อ่ะแบตในการใช้งานอ่ะหนึ่งวันโคตรสบายครับบางทีแบบเกือบเกือบสองวันกับแบต หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับบอกเลยว่ากับน้ำหนักตัวเครื่องน้ำหนักเบาความบางครับคือตัวเครื่องคือบางดีจริงครับ เจ็ดจุดห้าเก้า มิลลิแอมป์ผมเป็น Ultra Slim Design ครับถือเป็นดีไซน์ที่แบบบอกเลยว่ามันสวยงามมากครับนี่ครับโอ้บอกเลยว่าเสียงลำโพงสองตัวคือมันดังจริงครับแล้วพี่ผมทำการดาวน์โหลดแอปการศึกษาพี่เนี่ยดาวน์โหลดไว้เห็นไหมคือพี่ผมทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้เยอะมากครับผมตัวนี้ในการใช้งานบอกว่าเป็นตัวแท็บเล็ตที่มันเกินคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ความบางครับเห็นไหมปุ่มของผมปุ่มก็จะมีเห็นไหมอันนี้ปุ่มครับนี่ให้ดูปุ่มกันปุ่มอันนี้นะครับในการจับโฟกัสของปุ่มนะครับก็จะมีผมในการใช้งานก็คือพี่ผมใช้งานตัวปุ่มนี่ครับปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียงผมตัวนี้บอกเลยว่าปุ่มก็เพียงพอมากครับผมในการใช้งานตัวนี้นะครับนี่ให้ดูปุ่มแล้วก็ให้ดูผมบริเวณด้านล่างครับด้านล่างผมดีไซน์ก็ถือว่าเป็นดีไซน์แบบมินิมอลเนาะในการใช้งานครับผมตัวนี้ก็สำหรับพี่อ่ะมันเพียงพอมากครับนี่ลำโพงสองตัวบอกเลยว่าลำโพงเสียงดังมากขอชื่นชมในลำโพงนะครับลำโพงอ่ะใครชอบลำโพงแบบเสียงแบบดังๆอ่ะแล้วจะแจ๋วจิ๋วจะแจ๋วอ่ะตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากไม่อวยครับคือพี่ผมใช้งานมาเองไม่ได้อวยอะไรมากมายกับตัวนี้เพราะว่าเราซื้อมาใช้เองผมงั้นเรารีวิวด้วยความจริงใจและตรงไปมาแล้วตัวนี้ผมสามารถใส่ซิมได้ผมรองรับเครื่อง สี่จี นะครับผม ซี พี ยู ตัวนี้คือ Unisoc ที หกหนึ่งหก เล่นเกม อาร์ วี ปรับ หกสิบ เฟรมได้อย่างสบายหายห่วงครับแรม สาม จิก รอม สามสิบสอง จิก ผมสามารถเพิ่ม micro เอส ดี การ์ดได้สูงสุดคือ ห้าร้อยสิบสอง จิกครับผมตัว จี พี ยู Mali จี เจ็ดห้า ถือว่าโอเคมากครับผมในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่ามันมีความที่แบบดีอะ frame rate ถึงแม้ frame หน้าจอเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับ แต่การ touch เสิร์ฟเพียก็เพียงพอมากครับ นี่ให้ดูเลย พี่ผมใช้งาน Canva ไลน์พี่ก็ใช้ครับ ถือว่าโอเคมากครับผมเป็นแท็บเล็ตที่มันดีจริง กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้าผมในการใช้งานก็ ห้า ล้านสำหรับพี่มันก็เพียงพอกล้องไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ในกล่องนะครับผมอุปกรณ์ในกล่องมันก็มีมาให้คือมีตัวเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างเนาะนี่ครับ อุปกรณ์นะครับในกล่องก็ไม่มีเคสนะครับผมติดฟิล์มไม่มีฟิล์มมาติดมาให้เรานะครับ มีนี่ครับให้ดูก่อนปึ๊บ นี่ครับอุปกรณ์ในกล่องนะครับผม หลายคนอ่ะบอกว่า ROM Xiaomi เป็น ROM ที่เสถียรมากครับ แจ้งเตือนก็ดีงบ สามพัน กว่าบาทนี้คุ้มครับ บอกเลยว่าไปกดนะผมวันที่ สิบห้า เดือน สาม ผมจะถึงนี้เนี่ยไปกดเลย เดือน สอง สี่ เดือน สาม ก็สามารถกดได้เหมือนกันแหละ ทุกเดือนครับ มันจะมี Shopee ใช่ไหมยี่สิบห้า สิบสาม พี่จะชอบซื้อสินค้าครับ และพี่จะชอบกดตรงตอนตอนประมาณสักหกทุ่มพี่จะกดลิงก์สมมติเรากำลังซื้อกดลิงก์ของพี่ผมแล้วก็ไปสั่งซื้อเลยรีบสั่งครับ มันจะมีโค้ดส่วนลดในการกดได้นี่ครับคือมีสายชาร์จแล้วก็มีหัวชาร์จให้เราผมในการใช้งานเรียบร้อยถือว่าเป็นอะไรที่ work นะสำหรับพี่อะ fast charge ตัวนี้ผมเป็นหัวชาร์จ สิบแปด วัตต์ให้เราเลยในการใช้งาน ถือว่าไม่ได้กักครับ บอกเลยว่าไม่ได้กักในการใช้งานครับผมสำหรับอุปกรณ์ก็มีให้เราครบนั่นแหละ แต่เราต้องไปซื้อตัวเคสนะครับผมใน Shopee เยอะแยะครับผมเคสอ่ะนี่นี่ครับสำหรับผมในการใช้งานเนาะมาดูว่าผมเรื่องเสียงเพลงเป็นไงบ้างในการดูคอนเทนต์เพื่อหลายคนอยากให้ดูคอนเทนต์ในการใช้งานครับพี่จะเปิดให้ดูว่าเฮ้ยฟังเพลงมันเป็นไงบ้างเนาะดูนะครับผมในการฟังเพลงนี่
Even when you feel low, you can still go. Even I hustle every single day. I'll be making
บอกเลยว่าเสียง สามพัน กว่าบาทกับแท็บเล็ตคือเสียงที่ดีมากครับดีจริงๆไม่อวยครับ
moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the
เสียงคือสุดยอดมากพี่ให้เสียงคือเสียงแบบสุดๆจริงครับเวลาเปิดเพลงรถแห่พี่ก็ชอบเปิดครับบอกเลยว่ามันดีมากไม่อวยครับนี่คือมันดีครับเอาตรงว่ามันดีมากดีดีอันนี้แบบไม่อวยเลยครับคือใช้งานได้อย่างดีจริงครับ
ใช่ไหม มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดพี่จ๋า
นี่ ดีมากลำโพงอ่ะนะครับลำโพงหนึ่งตัวสองตัวครับขับเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับผมบอกเลยว่าลำโพงคือหายห่วงให้เป็นแท็บเล็ตที่ลำโพงในเรทราคา สามพัน กว่าบาทคือเสียงดีจริงอันนี้ไม่อวยครับก็คือเสียงมันขับออกมาบริเวณด้านบนกับด้านข้างครับผมคือเสียงแบบซ้ายขวาเล่นเกมคือแบบสตูดิโอคือดีมากครับขอชื่นชมผมในการเล่นเกมนี่ครับ อาร์ วี สมมติว่า อาร์ วี ใช่ไหมในการเล่นเกมครับผมวันนี้ผมตัว ซี พี ยู Unisoc Tiger ที หกหนึ่งหก เป็น Octa Core ครับบอกเลยว่าเล่นเล่นเกม อาร์ โอ วี ปรับตัวนี้ผมในการใช้งานถือว่าพีปรับ หกสิบ เฟรมไหลลื่นดีครับ อัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดของผมในการเล่นเกม ถือว่าตัวนี้หายห่วงกับเกม อาร์ โอ วี ครับ พับ จี Mobile ที่พีเล่นมาก็ถือว่าเหลือๆครับในการใช้งานแล้วก็แคปชั่นผมปรับการต่ำๆก็ถือว่าเล่นได้ แล้วก็เกม Free Fire Map ครับ ปรับสูงสุดได้สบายโคตรลื่นเลยในการใช้งานครับเดี๋ยวพี่ของเข้าไปในเกมตัว อาร์ โอ วี ให้ดูเลยครับว่าเป็นไงบ้างกับเกม อาร์ โอ วี ครับแบบตรงๆเลยเดียวให้ดูเลยว่าเฮ้ย test เกมเฉยๆมีแต่รีวิวมีแต่พูดเล่นให้ดูหน่อยสิโอเคครับพี่เล่นให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างอย่าลืมนะกดกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะผมก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการรีวิวสินค้าหรือว่าใครจะคอมเมนต์ในการถามว่ารุ่นนี้มันเป็นไงบ้างส่วนตัวพี่อะใช้งานมาคือโอเคมากครับ โอ้ลำโพงเสียงโคตรดีเลยบอกเลยว่าลำโพงเสียงดีมาก นะครับพี่ก็ทำการผมในการปรับปรับเลยครับผมนี่ปรับเลย ปึ๊บแตะ มันเพิ่งดาวน์โหลดมันเพิ่งอัพอัพโหลดอัพอัปเดตเสร็จครับผมนี่ครับเห็นไหมครับผม frame rate พี่ปรับทุกอย่างเป็นสูงสุดเข้าเกมนะครับไม่เสียเวลาปึ๊บ นี่ครับ ให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างเข้าเกมเร็วมากครับ นะครับสวันนี้เรามาเล่นเกมนะครับผมตัว อาร์ โอ วี กับเจ้าตัว realme Pad วันนี้กับแท็บเล็ตราคา สามพัน กว่าบาทมาดูว่าในการปรับ หกสิบ เฟรมจะเป็นไงบ้างผมสำหรับเกมนี้นะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านกล้องหลัง แปด ล้านครับพี่ขอกดเลย นี่ครับมาดูว่ากับตัวนี้เป็นไงครับบอกเลยว่าหน้าจอในการสู้แสงคือดีครับผมสำหรับพีคือแบบที่ดีมากเลยแหละคืองบประมาณนี้ถือว่าโอเคครับแล้วก็สามารถใส่ซิมได้มีรุ่น แอล ที อี ราคา สามพัน กว่าบาทเดี๋ยวไปกดโค้ดลดบางคนได้ราคา สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ก็มีหรือว่า สามพัน เพื่อนเราไปกดโค้ดดูครับบางคนอาจจะได้ราคา สามพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย ก็ถือว่าคุ้มมาแหละ อันนี้พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า ผมในการใช้เมนูทางลัดมันก็จะมีเห็นไหมครับในการใช้เมนูครับมีเมนูต่างหมดก็คือ hotspot สามารถปล่อยได้ซึ่งดีมากครับขอชื่นชมเลยตัวนี้ work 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 เอาตัวว่า work มาก
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
นี่ครับมาดูครับผมกับเกม อาร์ โอ วี เป็นไงบ้างครับผมมาดูเรื่องเสียงเรื่องสีหน้าสีสันหน้าจอด้วยครับดูว่า frame rate ตอนนี้หกสิบเฟรมครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดไหม บอกเลยว่ามันสุดยอดมาก
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนะ
นี่ สุดยอดจริงครับบอกเลย อันนี้ไม่อวยครับพี่เล่นมาหลายตาแล้ว
ฉันเห็น
ดู ดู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 นี่นี่โห frame rate นิ่งมาก ดูครับ ดูดูเราจะไม่ออกเกมครับเพราะว่าเราจะโดนแบนครับผมเราออกเกมมาเราต้องเล่นให้มันจบเกมครับดูเลย เรารีวิวเกมเล่นเกมไปในตัวด้วยนะครับผมถ้า อาร์ วี ได้ปรับประมาณนี้ Free Fire Map ได้อย่างสบายหายห่วงครับ นี่ครับมาดู
รับไปซะ
นี่ครับ ถือว่าเลื่อนสบาย
ล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ครับ เราโจมตีอย่างแล้วครับผม จะได้จะอีกแค่นิดเดียว
An ally has been defeated.
นี่ครับ เรียบร้อยครับผม
You have defeated an enemy.
คือทัดดีมาก
An ally has been
ทัดโคตรดี ขอชื่นชมในการทัดเลย
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
เราไปช่วยเพื่อนครับผม มาดู คือจะเล่นให้ยาวให้ดูเลยว่ามันมันเสถียรดีมากครับ แบตตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
จงสูญ Ultimate.
นี่ครับเรียบร้อย
The water is alive.
ทัดดีมากเลยบอกตรงว่าทัดดีจริง ขอชื่นชมเลย สำหรับพี่ใน Android สิบเอ็ด Android สิบสอง สิบสาม ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ คือมันใช้งานดีอยู่แล้ว คือใช้งานทั่วไปก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย ยิ่งมันประหยัด มันประหยัดความจุด้วยนะครับผม Android เวอร์ชันเนี้ย
นี่คือลูกศรของฉัน Double kill.
ดูครับ มาตีมังกรครับผม
ฉันเห็นและรับรู้
สีสันของหน้าจอใช้ได้เลยครับผม ดูหนังฟังเพลงสบาย พกง่ายแหละที่สำคัญมันกดง่าย
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ฉันเห็นและรับรู้
โดนนะครับผม เราโดนเลย ความร้อนถือว่าจัดการดีมากผมสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผม คือดีมากในการใช้งานตัวนี้ครับ เสียงลำโพงผมขับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง อันนี้ขอย้ำเลยว่าเสียงลำโพงขับออกมาได้ดีมาก ขอชื่นชมเลย
ปกป้องเอธนอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง
เดี๋ยวพี่ผมจะรีบปิดเกมนะผม พี่เล่นไม่เก่งนะ เพราะว่าพี่ก็มือใหม่เหมือนกันครับผม อาร์ วี อาจจะไม่ได้เก่งนะครับ แต่ในการทดสอบเครื่องมาหลักแล้วกันเนาะ ผมว่าเป็นแท็บเล็ตที่มันพกพาง่ายแล้วก็สามารถอ่านพวก อีบุ๊กได้อย่างสบายหายห่วงครับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
นี่ครับ
จงส่องสว่าง
An enemy has been defeated.
นะครับ คือเอาตรงว่ามันทัดดีอ่ะแล้วเสียงลำโพงนี่คือไว้ใจได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
Enemy ultimate. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
จงส่องสว่าง
An enemy has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
นี่ครับเรามาบุกครับผมตอนนี้
เห็นและรับรู้
Onslaught.
ดูครับดูครับ frame rate คือดีมากบอกเลย
Double kill. Your team has destroyed a tower. Triple kill.
Frame rate ดีมากเลยขอชื่นชม frame rate ครับ
Your team has destroyed a tower.
บอกเลยว่า frame rate ดีมาก สำหรับพี่อ่ะคือมันทัดดีครับ
ฉันเห็น ฉันจะทำลายหัวใจที่มืด
Your tower has been destroyed. Shut down.
มาครับผมมาช่วยเพื่อนตอนนี้
An ally has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. Triple kill. Quad kill.
นะครับถือว่าทัดดีมากเลยบอกตรง
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเกมอื่นนี้สบายครับถ้าเกมอื่นแบบเล่นสบายเกมนี้ก็
Has destroyed a tower.
หายห่วง แน่นอนครับผม อาร์ วี ที่สบายเกมอื่นแบบเล่นได้อย่างหายห่วงเนาะ
นี่คือลูกศรของฉัน
Legendary! Double kill! Your team has destroyed a tower.
Triple kill! Quad kill! An enemy has been defeated! Ace. An ally has been defeated.
ต่อไปผมบอกเลยว่าเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยตัวเจ้า realme Pad mini ตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับผมในการใช้งานเดี๋ยวต่อไปผมเรื่องกล้องนะกล้องเป็นไงบ้างเนาะตัวนี้ครับผม นี่ครับอันนี้กล้องหน้านะครับผม skin tone ดีมากเฮ้ยกล้องหน้าดีมากแล้วกดดีมากครับกดได้เร็วดีกล้องหน้าดีมากครับขอชื่นชมเลยว่ากล้องหน้า skin tone คือดีจริงมาดูกล้องหลังครับผมในการถ่าย ถือว่ารับได้ครับผม ถือว่าถ่ายโอเคนะ นี่ครับอันนี้กล้องหลังสำหรับพี่ก็โอเคครับผมเรื่องกล้องนี้หายห่วงครับ นี่สบายหายห่วงครับกล้องหลังกล้องหน้าถือว่าระดับที่พอใช้งานได้แล้วกันครับแต่พี่ว่าคุณภาพราคาเรท สามพัน กว่าบาทได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากผมสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้นะคุ้มค่าคุ้มราคาครับแล้วก็การใช้งานต่างๆครับก็เพียงพอนะนี่ครับ ฟังก์ชันในการใช้งานเนาะนี่ครับมันจะมีฟังก์ชันในการใช้งานต่างๆสำหรับพี่อ่ะมันก็แบบใช้งานง่ายนะปัดขึ้นปัดลงแบบมันก็มีอะไรมากมายหรอกแต่มันใช้งานแบบรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันใช้งานดีอ่ะนี่ครับ เราก็สามารถปิดแอปเคลียร์แอปได้ปกติของตัวนี้ครับผมนี่ครับถ่ายภาพหน้าจอ นี่ครับโหลดไฟล์ต่างๆได้แล้วก็ใช้ TikTok Twitter ต่างๆได้อย่างโอเคมากครับผมก็เป็นใช้ตัวที่คุ้มครับผมในปี สองพันยี่สิบสี่ พี่เลยมารีวิวให้ดูว่าเป็นไงบ้างหลังใช้งานมาครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ